เจียวเนี่ย มาเฝ้าบ้านให้หน่อย อยู่เป็นเพื่อนกันหน่อยเร็ว อ้าวไปเรื่อยๆนะครับ เดี๋ยวเสียงมันก็จะเบาบ้าง แรงบ้างนะครับ สวัสดีนะครับ คุณลูกออสนะครับ คุณชนมนะครับ ปังชนม ท่านแรกผู้ใด คุณสกลบอกโอ้ขอบคุณครับ เป้าแตกแต่เช้ายัง <laughs> ไม่มีหรอก ผมทำงานอยู่ข้างนอกเด้อจังใดก็ฝากก่อน มีกุหลาบ20 ดอก มีกล่องอยู่สักกี่กล่องดูก่อนเด้อ เดี๋ยวดูกล่องให้ แมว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  เอาลอยตัวหน่อยเร็วเข้าจอเข้าใจกันเร็วเอาหนึ่งท่านอย่าเพิ่งไปไหนนะ อย่าลืมจัดการหัวใจให้ผมเด้อ อย่าลืมจัดการหัวใจให้ด้วย